ภารกิจรักกระชากเรตติ้งตอนที่ 12 หลังจากที่มีผู้ชายคนหนึ่งบุกเข้าไปในห้องควบคุมที่ซังอูและคังแชลีอยู่และจะทำร้ายพวกเขา ซังอูที่ช่วยจับคนร้ายเพื่อให้คังแชลีได้หนีออกจากห้องไปได้จนตัวเองโดนมีดคนร้ายฟันเข้าที่แขนและล้มลง จากนั้นคนร้ายจึงเดินออกจากห้องไป คังแชลีที่หนีออกมาจากห้องได้จึงรีบโทรแจ้งตำรวจด้วยน้ำเสียงที่หวาดกลัวพอตั้งสติได้จึงรีบกลับไปช่วยซังอู คนร้ายที่เห็นจากกล้องวงจรปิดในห้องควบคุมว่าผู้เข้าร่วมรายการอยู่ที่ไหนจึงเดินมุ่งหน้าไปหาพวกเขาทันที พอคนร้ายเห็นคิมจุนโฮก็ถือมีดจะเข้าไปทำร้ายเขา ทำให้ทุกคนพากันหนีคนร้ายอย่างชุลมุน คิมจุนโฮผลักพักจีวานและวิ่งหนีคนร้ายเพื่อเอาชีวิตรอดจนออกไปนอกห้องได้ แต่คนร้ายก็วิ่งตามเขาออกมา ขณะที่คนร้ายจะพุ่งตัวเข้าไปทำร้ายคิมจุนโฮ คังแชลีก็ได้ห้ามคนร้ายและบอกว่าตำรวจกำลังจะมา คนร้ายพอรู้ว่าเธอคือโปรดิวเซอร์รายการนี้จึงถามคังแชลีว่าเธอให้คนแบบคิมจุนโฮมาออกรายการได้ยังไง รู้ไหมว่ามันหลอกให้เราลงทุนในธุรกิจของมัน มันหลอกล่อเราและเอาเงินของเราไป ตัวเขาไม่ใช่เหยื่อเพียงคนเดียวแต่ยังมีอีกหลายครอบครัวที่ต้องพังลงเพราะมัน คิมจุนโฮจึงบอกคนร้ายกลับว่าคุณตัดสินใจลงทุนแล้วเจ๊งเอง ศาลก็ตัดสินไปแล้วทำไมถึงยังมาหาว่าเขาเป็นนักต้มตุ๋นอยู่อีก แถมคังแชลีบอกว่าคนที่ถือมีดกวัดแกว่งไปทั่วแบบคุณต่างหากที่เธอมองว่าเป็นคนร้าย ด้วยความโกรธ คนร้ายก็ถือมีดพุ่งเข้ามาจะแทงคังแชลี แต่พระเอกมาช่วยเธอไว้ได้ทัน ทำให้คนร้ายเสียหลักล้มลงกับพื้น เป็นจังหวะให้ผู้ชายที่เหลือช่วยกันจับคนร้ายกดลงกับพื้นไว้ได้ พระเอกรีบมาเอามีดออกจากมือคนร้ายในขณะเดียวกับที่นางเอกเดินเข้ามาพอดีนางเอกที่เพิ่งมาถึงได้เห็นเหตุการณ์ตรงหน้าก็ตกใจอย่างมาก เจอซังอูที่เลือดอาบแขนก็ยิ่งตกใจ และทุกคนเมื่อจัดการกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้แล้ว นางเอกจึงบอกให้ผู้เข้าร่วมรายการทุกคนแยกย้ายไปพักผ่อนก่อน และจะประกาศให้ทราบอีกครั้งถึงตารางการถ่ายทำในอนาคต และขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พระเอกมาส่งฮันจียอนที่หน้าห้อง และฮันจียอนขอให้พระเอกอยู่เป็นเพื่อนเธอเพราะเธอกำลังรู้สึกกลัว ฮันจียอนถามพระเอกว่าเขาเคยรู้สึกเสียใจบ้างไหมที่มาเข้าร่วมรายการนี้ พระเอกตอบว่าไม่เคย เพราะการมาเข้าร่วมรายการนี้สำหรับเขาเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้ว ทางด้านเชฟจอนที่เห็นพักจีวานร้องไห้ก็รู้สึกเป็นห่วงเธอ นางเอกที่เข้ามาในห้องควบคุมเห็นสภาพข้าวของที่กระจัดกระจายเสียหาย แล้วยังเห็นจากกล้องวงจรปิดว่าพระเอกไปนั่งเฝ้าฮันจียอนอยู่ในห้องนอนของเธอก็รู้สึกเจ็บปวด ผู้อำนวยการต่อว่าทั้งนางเอกและคังแชลีที่ดูแลจัดการกองถ่ายได้ไม่ดี ปล่อยให้มีคนถือมีดเข้ามาขู่ในกองถ่าย อาจทำให้ถูกตำรวจสอบสวนได้ ก่อนที่นักข่าวจะพากันตีข่าว ผู้อำนวยการจึงสั่งให้รีบตัดจบรายการในสัปดาห์หน้าเลย แต่คังแชลีไม่ยอมจนผู้อำนวยการบอกว่าถ้าไม่รีบจบให้ถูกต้องเหมาะสม เหตุการณ์อาจลุกลามใหญ่โตก็ได้ นางเอกถามคังแชลีว่าเธอรู้เรื่องคิมจุนโฮมาก่อนแล้วใช่ไหมว่าเขาเคยโดนฟ้องมาหลายรอบและเป็นนักต้มตุ๋น ถ้ารู้แล้วทำไมยังเอาเขามาออกทีวี ไหนจะเรื่องอดีตของพักจีวานอีก คิมจุนโฮจงใจพูดเรื่องนั้นออกมาเธอจำเป็นต้องเอามาออกอากาศด้วยหรือไง คังแชลีจึงบอกว่าคิดว่าคนดูจะดูหรอถ้ามีแต่คนปกติในรายการ บอกให้นางเอกเลิกทำตัวใส่ซื่อได้แล้ว เธออยากทำอะไรที่มันขายได้อะไรที่มันสนุกและเรียกเรตติ้งได้ นางเอกบอกว่าคังแชลีล้ำเส้นเกินไป แต่คังแชลีบอกว่าเส้นของเธอกับนางเอกอยู่กันคนละจุด อย่าบังอาจมาตัดสินความต้องการของเธอที่อยากให้รายการประสบความสำเร็จเชียว นางเอกได้แต่มองตามอย่างหนักใจ คังแชลีประกาศกับผู้เข้าร่วมรายการทุกคนว่าจากเหตุการณ์น่าเศร้าที่เกิดขึ้นนี้ ในฐานะทีมงานที่ไม่อาจดูแลกองถ่ายให้ดีได้ ต้องขออภัยทุกคนด้วย และสำหรับ 2 วันนับจากนี้เราจะหยุดการบันทึกภาพทั้งหมด และจะประกาศการถ่ายทำใหม่อีกครั้งภายหลัง และขอให้ทุกคนอย่าออกนอกกองถ่ายนี้นางเอกแปลกใจที่คังแชลีไม่บอกทุกคนเรื่องจะยุติการถ่ายทำก่อนกำหนด คังแชลีจึงบอกว่าเธอจะไม่ยอมให้ยุติ และจะจัดการด้วยวิธีของเธอเอง แถมยังบอกนางเอกว่ามันไม่ง่ายหรอกนะที่จะทำให้ทุกรายการที่นางเอกมีส่วนร่วมด้วยเจ๊งหมด แต่เธอจะไม่ยอมพังไปตามความซวยที่นางเอกพกติดตัวมาด้วยหรอก พูดแล้วคังแชลีก็เดินไป เชฟจอนที่ได้รับแจ้งว่าแม่ประสบอุบัติเหตุ ถึงจะไม่หนักแต่ก็รีบจะขับรถออกจากกองถ่ายไปหาแม่ แต่พักจีวานก็ขอติดรถออกจากกองถ่ายไปด้วยเพราะเธออึดอัดที่จะอยู่ที่นี่ บอกให้ช่วยพาเธอออกไปจากที่นี่ด้วย เชฟจอนเห็นใจจึงพาเธอออกมาพักจีวานที่เพิ่งได้รู้ว่าเชฟจอนจะกลับบ้านเกิดไปหาแม่ที่เพิ่งประสบอุบัติเหตุ ก็บอกว่าถ้าไม่สะดวกใจให้ปล่อยเธอลงระหว่างทางก็ได้ แต่เชฟจอนก็บอกว่าเขาไม่ได้ขัดข้องอะไรและพาเธอไปด้วยกัน นางเอกที่ได้กินไอศครีมจากฟู้ดทรัคก็นึกถึงพระเอกตอนที่เคยได้กินด้วยกัน และก็ยังเห็นว่าพระเอกเดินมากับฮันจียอนดูสนิทสนมกันก็รู้สึกเศร้าในใจ จึงกลับไปในห้องพักของตัวเอง และแม่นางเอกก็โทรมาพอดี พอนางเอกได้ยินเสียงแม่ความรู้สึกที่ทั้งเหนื่อยจากเรื่องงานและเรื่องพระเอกก็ทำให้นางเอกร้องไห้ออกมาจนแม่ต้องคอยปลอบใจ เชฟจอนพาพักจีวานมาบ้านเกิดของเขาและได้ทานอาหารฝีมือแม่ที่เปิดร้านอาหารเล็กๆอยู่ริมทะเล หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ออกมาเดินเล่นกัน เชฟจอนถามพักจีวานว่าไม่ตกใจหรอที่บ้านเขาไม่ได้อยู่คังนำไม่ได้คาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดอย่างที่คนอื่นคิด และบอกว่านี่แหละตัวตนที่แท้จริงของเขา อยู่บ้านนอกโดยที่แม่เลี้ยงเขามาตัวคนเดียว ยากจนมาตลอดทำให้พยายามอย่างหนักเพราะอยากประสบความสำเร็จ พักจีวานจึงบอกว่าเธอเข้าใจแล้วว่าทำไมอาหารที่เขาทำถึงได้อบอุ่นและอร่อย เพราะว่าเขาได้พรสวรรค์จากแม่มานี่เอง เชฟจอนพอได้ยินจึงบอกกับพักจีวานว่าทำไมคุณถึงพูดอะไรน่ารักน่ารักตลอดเลย เธอบอกว่าอย่างน้อยเธอต้องพูดให้น่ารักสิเพราะว่าหน้าตาเธอไม่น่ารัก เชฟจอนจึงหันไปบอกว่าหน้าตาคุณก็น่ารักนะทำให้พักจีวานอึ้งไป และเขาพูดต่อว่าเรื่องสมัยเด็กของเธอ เรื่องที่เธอพูดในรายการ มันไม่ใช่ความผิดของเธอนะ เขาอาจจะล้ำเส้นไปหน่อยแต่เขาแค่อยากบอกกับเธอว่ามันไม่ใช่ความผิดของเธอ ทำให้พักจีวานรู้สึกซึ้งใจที่เขาพูดกับเธอแบบนั้น คังแชลีได้เอาบันทึกภาพขณะเกิดเหตุการณ์ที่คนร้ายเอามีดเข้ามาขู่ปล่อยลงโซเชียลจนถูกผู้อำนวยการต่อว่าเธอบอกว่าสักวันยังไงข่าวก็จะหลุดออกไปอยู่ดีเพราะเราห้ามปากทีมงานหรือผู้ร่วมรายการทุกคนไม่ได้สู้ปล่อยลงเองเลยดีกว่าและบอกผู้อำนวยการว่า feedback ที่ออกมาดีเลยมีแต่คนพูดถึงว่าผู้เข้าร่วมรายการเป็นฮีโร่ช่วยกันจับคนร้ายอย่างกล้าหาญมีแต่เสียงตอบรับดีๆทั้งนั้นบอกว่าในเมื่อเธอแก้ไขสถานการณ์ได้แล้วให้เธอทำรายการต่อไปได้แล้วใช่ไหมแต่ผู้อำนวยการยังยืนยันให้ตัดจบรายการเหมือนเดิมโซยอนบอกกับจางกุลเรื่องที่รายการจะถูกตัดจบแล้วและบอกว่าเป็นแบบนี้ก็ดีแล้วล่ะจางกุลจึงบอกกับโซยอนว่าดูคุณเหนื่อยกับการอยู่ในรายการนะเธอจึงบอกว่าใช่เพราะไม่มีใครสนใจเธอเลยจางกุลจึงบอกว่าโลกนี้มีผู้ชายตั้งเยอะจะให้มาจำกัดเลือกแค่1 ใน 5คนนี้ก็คงเป็นเรื่องยากบอกให้เธออย่าด้อยค่าตัวเองเกินไปแต่โซยอนบอกว่าภาพลักษณ์ของเธอพังยับเยินหมดแล้วเธอมาออกรายการนี้เพื่อมาเสียทุกอย่างแท้ๆจางกุลจึงบอกให้เธออย่ามองโลกในแง่ร้ายเกินไปและบอกให้เธอปิดจบรายการแบบยิ่งใหญ่ไปเลยสิพระเอกพอรู้เรื่องรายการจะถูกตัดจบก็เป็นห่วงนางเอกและมาบอกกับเธอว่าบ้านเก่าของเธอยังว่างอยู่นะนางเอกแปลกใจว่าเป็นไปได้ยังไงพระเอกจึงบอกว่าหลังจากที่เธอยกเลิกงานแต่งเขาก็ขอซื้อห้องนั้นไว้เองหวังว่าเธอจะกลับมาส่วนข้าวของเขาก็จัดการเอาไปไว้ในบ้านให้แล้วหลังจบรายการเธอต้องย้ายออกจากบ้านพักในกองถ่ายนี่ให้กลับไปอยู่ที่บ้านและคิดว่าเป็นบ้านของตัวเองเถอะหรือจนกว่าจะหาที่อยู่ใหม่ได้ก็ได้ นางเอกกลับมาดูบ้านเก่าที่อยู่ชั้นล่างของบ้านพระเอกพอเข้ามาในบ้านความทรงจำมากมายในบ้านหลังนี้กับพระเอกก็ผุดขึ้นมาทำให้เธอน้ำตาคลอพระเอกที่เข้ามาในบ้านเข้ามาก็เจอกับนางเอกพอดีพระเอกแปลกใจที่เจอนางเอก นางเอกที่ได้รู้ว่าพระเอกเข้ามาเช็คระบบในบ้านรอให้เธอกลับมาก็บอกพระเอกว่าทำไมเขาถึงดีและอ่อนโยนกับเธอเสมอเลยพระเอกจึงบอกว่าอยากได้ยินคำตอบจริงๆหรอทำไมต้องมาพูดให้เขาสับสนอีกนางเอกจึงบอกว่าเธอเองก็สับสนเหมือนกันเธอไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรแต่หัวใจมันไม่ยอมทำตามที่อยากให้เป็นเธอทั้งใจสั่นและกังวลอยู่เสมอตัวเองเจ็บปวดอยู่หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยความรักมันคืออะไรกันแน่ไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยแต่ไม่รู้ทำไมถึงอยากจะรักอีกและบอกกับพระเอกว่าเธออยากจะอยู่เคียงข้างเขาพระเอกที่ได้ฟังก็สบถออกมาเบาๆว่าทำไมต้องเป็นตอนนี้ด้วยแต่ก็เดินเข้าไปกอดนางเอกไว้แน่นพระเอกเช็ดน้ำตาให้นางเอกและจูบเธอด้วยความรักทั้งคู่จูบกันยาวนานและมีสัมพันธ์ลึกซึ้งด้วยกัน จบตอนที่ 12ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ